สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยฮานอยนะคะ ในงวดของวันที่ 27 นะคะ เดือน 10 2565 นะคะ สูตรนี้นะคะก็เป็นสูตร 1 นะคะ เม็ดเดียว เน้นไปที่สายรูดวิ่งนะคะ พี่ๆก่อนไปรับชมแนวทางนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ ก็สามารถ add ID Line สาวออนมาได้นะคะ ON 977211 นะคะ ก็ add มาได้นะคะพี่ๆไปเป็นพี่เป็นน้องกันนะคะ ในกลุ่มเนาะในกลุ่มตอนนี้ก็มีพี่ๆสมาชิกนะคะ 200 กว่าท่านนะคะ ในกลุ่มไลน์ที่สาวออนตั้งขึ้นนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เข้าฟรีนะคะ ให้แนวทางฟรีนะคะพี่ๆก็สามารถ add มาได้นะคะ ถ้าใครอยากเข้าร่วมกลุ่มเนาะไปพูดคุยเป็นพี่เป็นน้องกันได้นะคะพี่ๆแนวทางในกลุ่มนะคะ หลักๆก็จะมีหวยฮานอย รัฐบาลไทยนะคะ แล้วก็รัฐบาลลาวเนาะก็ท่านใดสนใจก็ add ID Line มาได้นะคะ add ID Line แล้วถ้าสาวโอนเพิ่มเพื่อนนะคะ ก็อย่าลืมทักมาบอกด้วยนะคะว่าขอเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ เดี๋ยวสาวโอนจะดึงเข้าอีกทีเนาะก็ add มาได้นะคะสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านใดนะคะ มีตัวดีตัวเด็ดนะคะ แต่ยังไม่มีที่เสี่ยงโชคนะคะ ก็ไปที่บ้านทรัพย์ร่ำรวยได้นะคะ มีบริการนะคะบ้านทรัพย์ร่ำรวยเนาะเปลี่ยนที่เสี่ยงโชคดูได้นะคะ พี่ๆลองเปลี่ยนดูเนาะเผื่อเฮงเผื่อปังนะคะ กับบ้านนี้เนาะบ้านทรัพย์ร่ำรวยนะคะ เดี๋ยวสะโอนจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะคะ พี่ๆสามารถกดคลิกเข้าไปได้เลยนะคะ ไปเสี่ยงโชคกับบ้านทรัพย์ร่ำรวยนะคะ พี่ๆเสี่ยงครั้งแรกนะคะมีโบนัสให้ด้วยนะคะพี่ๆอย่าลืมบอกว่ามาจากสาวออนพารวยนะคะ ก็จะได้รับโบนัสไปด้วยเนาะก็สอบถามน้องแอดมินได้นะคะ เข้าไปแล้วบอกว่ามาจากสาวออนพารวยนะคะ ก็เดี๋ยวน้องๆแอดมินก็จะให้โบนัสไปนะคะ พี่ๆก็ลองสอบถามดูได้นะคะ บ้านทรัพย์ร่ำรวยนะคะสำหรับเมื่อวานนะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะคะ เมื่อวานนี้นะคะพี่ๆสาวโอนให้ไปนะคะ วิ่งรูดเม็ดเดียวที่ 3 โอ้โห แตกกระจายเลยนะคะพี่ๆเมื่อวานนี้ เม็ดเดียว สุดปังนะคะ เมื่อวานนะคะให้เด่นที่ 3 แล้วก็ 7 นะคะ ตัวเด่นนะคะมาทั้ง 2 ตัวเลยนะคะ ไม่หลุดนะคะ ตัวเด่นเนาะสำหรับตัววิ่งรูดนะคะ เม็ดเดียววันนี้ 3 นะคะ เดี๋ยวมาสรุปไปทีละรอบนะคะ รอบเฉพาะกิจ 507 นะคะ ตัวเด่น 7 มาแล้วนะคะ 507 สายรูดวิ่ง บนนี่หลุดไปนะคะ แต่มาเข้าตารางนะคะพี่ๆ ตารางมา 07 นะคะ ยินดีกับพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะคะ ที่นำตารางไปเป็นแนวทางเนาะแล้วก็เข้าตัวเด่น 7 นะคะ เข้าตารางไป เลขล่างนะคะ 93 สายรูดวิ่งมาแล้วนะคะพี่ๆ 93 นะคะ มาในตัวที่สะออนวิ่งรูดให้นะคะ มาในตัวกลับนะคะ ถ้าใครรูด 3 ก็เข้าตั้งแต่รอบเฉพาะกิจไปเลยนะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะคะ รอบ VIP นะคะ 733 โอ้โห 3เด้งดีมากๆเลยนะคะ รอบพิเศษนี่มาเบิ้ลนะคะพี่ๆ 33 นะคะ เข้าสายรูดวิ่งนะคะ เข้า 2 คู่แล้วนะคะพี่ๆสำหรับ 3 นะคะก็ ตารางเข้า 3 ตัวตรงนะคะพี่ๆ733 นะคะ ถ้าใครจับตารางไปเป็นแนวทาง โอ้โห ปังอีกแล้วนะคะพี่ๆ เข้า 733 นะคะ ก็ยินดีด้วยเนาะ เข้าทั้งวิ่งรูดแล้วก็ตารางด้วยนะคะ สำหรับ 40 นะคะ ตัวนี้เข้าเลขตารางนะคะพี่ๆ 40 นะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ตารางแตก 3 หน่วยแล้วนะคะพี่ๆ โอ้โห ไม่ใช่แตก 3 หน่วยนะคะ แตก 2 หน่วยนะคะ มาทั้งล่างและก็บนนะคะ เลขตาราง รอบปกตินะคะ 739 โอ้โห รูดวิ่งวันนี้สุดปัง 3993 มา 2 รอบนะคะ รอบปกตินะคะ มาตรงๆนะคะ รูดวิ่งมาใน 39 นะคะ ตารางไม่เข้านะคะ เข้าแค่ 7 กับ 3 เนาะ ตัวเด่นนะคะ พี่ๆ รอบปกติมาทั้ง 2 ตัวเลยนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ สายรูดวิ่งเข้า 3 รอบแล้วนะคะ สำหรับ 22 นะคะ เข้าตารางนะคะ พี่ๆ 22 VIP 594 นะคะ 594 รอบนี้นี่หลุดนะคะ เลขบน แต่เลขล่างนะคะ 39 โอ้โห พี่ๆ 39 มา 3 รอบนะคะ พี่รอบเฉพาะกิจมาตัวกับ 93 รอบปกติมา 39 นะคะ แล้วก็รอบ VIP ก็มา 39 นะคะ ใครรูด 3 วันนี้ โอ้โห แตกกระจายเลยนะคะ พี่ๆ 4 หน่วยเนาะ แล้วก็ถ้าใครเจาะ ตัวเด่นนะคะ ไปเป็นแนวทางเนาะ 39 ก็ยินดีด้วยนะคะพี่ๆ แตกกระจายเลยนะคะถ้าใครวิ่งรูดวันนี้เนาะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะมีโชคมีลาภนะคะก็ อย่าลืมนะคะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะคะคอมเมนต์ให้สาวโอนได้ชื่นใจหน่อยนะคะพี่ๆสำหรับใครได้ วันนี้เม็ดเดียวไปนะคะตารางแตกกระจายเลยนะคะพี่ๆก็ลอง จับไปพิจารณาดูนะคะตารางในแต่ละวันว่าเข้าดีหรือไม่เข้าดีนะคะพี่ๆสำหรับตารางนี่เดินดีเหมือนกันเนาะ ก็ลองจับไปเป็นแนวทางนะคะเดี๋ยวมารับชมของวันที่27นะคะ27ก็ขอให้ปังๆนะคะ คำเตือนนะคะพี่ๆทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอ แนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะชื่นชอบแล้วค่อยตามเนาะ สำหรับวันนี้นะคะตัวเด่น ตัววิ่งรูดนะคะมาดูกัน ตัวเด่นในวันนี้นะคะเด่นที่4แล้วก็9วิ่งรูดเม็ดเดียววันนี้4นะคะพี่ๆถ้าท่านใดชอบก็ตามได้นะคะวันนี้4นะคะถ้าใครไม่ชอบ4นะคะก็เอา9นะคะพี่ๆ2ตัวนี้เด่นนะคะในวันนี้เนาะวันที่27นะคะตรงกับวันพฤหัส ก็ลองจับไป วิเคราะห์ดูนะคะชอบตัวไหนตามตัวนั้นนะคะ ไม่ต้องวิ่งรูดตามตัวที่สะออนเจาะให้ก็ได้นะคะ9นี่ก็เด่นนะคะพี่ๆวันนี้9เด่นอยู่เนาะ9กับ4นะคะวันนี้ ตารางก็จะมี4มี9แล้วก็ เดี๋ยวนะคะพี่ๆสะออนเอาไว้ไหนแล้วเนาะ1 7แล้วก็0นะคะพี่ๆ0 3นะคะ เด่นตารางเด่นที่4กับ9สำหรับแนวทางสูตร1เม็ดเดียววันนี้นะคะ ตัวที่สะออนชอบนะคะก็จะเป็นคู่แรก49 47 40 48แล้วก็43นะคะพี่ๆ ก็ขอให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านเฮงๆปังๆนะคะ อย่าลืมจับตารางไปเป็นแนวทางด้วยเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้ อย่าลืมนะคะพี่ๆท่านใดนะคะมีตัวเลขเด็ดๆนะคะแต่ยังไม่มีที่เสี่ยงโชคนะคะก็ไปได้ที่บ้านทรัพย์ร่ำรวยนะคะพี่ๆเดี๋ยวสาวโอนจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะกดเข้าไปสอบถามบ้านทรัพย์ร่ำรวยได้นะคะบอกว่ามาจากสาวโอนพารวยนะคะก็จะมีโบนัสให้ด้วยเนาะ สำหรับวันนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้ค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ